เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
ท่านผู้ชมครับ ผมเคยพูดถึงเรื่องของเงินไปคลิปหนึ่ง หากว่าท่านใดยังไม่ติดตามชม ท้ายคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ คือถ้าเปรียบเงิน อันได้แก่ธนบัตรเหรียญกระสาบเป็นคน ก็จะเป็นเหมือนวัยรุ่น ติดเพื่อนครับ ดังนั้น เวลาที่ท่านทำงานได้เงินมาถ้าเอามาอยู่ในที่ที่หนึ่งอยู่ไม่นานเจ้าเงินนี่มันจะร้อนรนและมันก็จะออกไปเที่ยว นอกจากติดเที่ยวแล้วนั้น อุปนิสัยใจคอของเงินอีกข้อหนึ่งก็คือ เงินยังติดเพื่อน ท่านเคยสงสัยไหมทำไมคนจนเนี่ย ขยันขันแข็งทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ หนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่าง กว่าจะได้เงินมาได้ด้วยความยากลำบากแต่ทำเท่าไรเท่าไร ก็ยังยากจนอยู่ในขณะที่คนรวยเนี่ยคิดอะไรทำอะไรขึ้นมาแป๊บเดียวโอ้โหเงินหลั่งไหลมาร่ำรวยมหาศาลเหตุผลอยู่ที่อุปนิสัยใจคอของเงินเนี่ยเวลาคนจนเนี่ยทำงานได้เงินมาสมมุติว่าได้เงิน 1,000 บาทนำเงินมาใส่ในกระเป๋าเจ้าธนบัตร 1,000 เนี่ยเหลือบซ้ายแลขวาโอ้โหกระเป๋าก็รีบมีแบงค์มีธนบัตร20อีก2ใบกับเหรียญ5บาท1เหรียญโอ้ที่นี่เพื่อนน้อยจังเลยอย่ากระนั้นเลยมันก็ชักชวนแบงค์22ใบนะครับกับเหรียญ5บาทเนี่ยออกไปเที่ยวแล้วเวลาเงินออกจากกระเป๋าคนจนไปอยู่ที่ไหนครับก็ไปอยู่ในกระเป๋าคนรวยไปอยู่ในเซฟของคนรวยเพราะในกระเป๋าในเซฟของคนรวยเนี่ยมีเงินเยอะอย่างที่ผมเรียนเงินติดเพื่อนและติดเที่ยวพอมีเพื่อนเยอะก็สวนเสเฮฮาและคนรวยเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่นิ่งเวลาเขาคิดอะไรได้เขาก็ลงทุนควักเงินออกไปก้อนหนึ่งลงทุนเดี๋ยวเงินใหม่เข้ามาได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งเพื่อนด้วยเหตุนี้เองคนจนจึงยังคงจนอยู่ส่วนคนรวยก็รวยเอารวยเอาและถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ยคนจนจะมีโอกาสรวยได้หรือไม่ผมมีวิธีครับมีวิธีเรียนแนะนำว่าไปซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่เมื่อซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ก็เดินทางไปหาคนมีสตางค์อาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเจ้านายและเป็นคนที่เราคุ้นเคยนะครับหรือใครก็ตามที่ท่านนับถือเขาเป็นไอดอลไปขอเข้ามาบอกว่าขอเงินมาเป็นเงินขวัญถุงหน่อยขอนะครับไม่ใช่ขอยืมขอเลยเขาจะให้สลึงหนึ่ง25 สตางค์ก็เอามา50 สตางค์ก็เอามา100 1,000 หนึ่งเอามาหมดครับและถ้าเงินนั้นมาจากเซฟของเขาจะยิ่งดีมาจากกระเป๋าสตางค์เขาก็ได้ขอมาแล้วนำมาเป็นเงินขวัญถุงทำยังไงก็เอามาใส่ในกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ของท่านเจ้าเงินเนี่ยครับที่มาจากคนรวยมารู้จักเพื่อนเยอะพอรู้จักเพื่อนเยอะมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์คนจนโอ้ที่นี่เหงาจังเลยไม่มีเพื่อนเลยมันก็จะติดต่อมันอาจจะส่งไลน์หรือโทรศัพท์ไปหาเงินเพื่อนของเจ้าเงินนี้ให้มาสู่ในกระเป๋าสตางค์ของคนจนนี่คือวิธีการดึงเงินโดยเข้าใจในความหมายของเงินผมเรียนครับว่าวันนี้เราอยู่ในยุคนี้นอกจากความขยันกระตือรือร้นการแสวงหาความรู้เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตถ้าท่านเข้าใจ ในตัวตนและความหมายของเงินท่านจะสามารถสร้างฐานะได้เป็นผึกแผ่นได้ไม่ยากและก็ขอเรียนแนะนำครับสำหรับคุณสุภาพสตรีถ้าท่านจะซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ ลองเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์สีตามที่ผมเรียนแนะนำ ถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์ต้องใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียว ถ้าท่านเกิดวันจันทร์ต้องใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วง ถ้าท่านเกิดวันอังคารใช้กระเป๋าสตางค์สีส้ม และถ้าท่านเกิดวันพุธกลางวันใช้กระเป๋าสตางค์สีดำท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีใช้กระเป๋าสตางค์สีแดงท่านที่เกิดวันศุกร์ใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู ท่านที่เกิดวันเสาร์ใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้าและท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลืองส่วนคุณผู้ชายครับจะใช้ตามนี้ก็มันดูตลกไปไหมผมเรียนแนะนำว่าท่านจะเก็บเงินไว้ในลิ้นชักเก็บเงินไว้ในตู้เซฟหรือเก็บเงินไว้ที่ใดก็ตามสถานที่เก็บเงินท่านก่อนที่ท่านจะวางเงินลงไปเนี่ยให้หาผ้ากำมะหยี่หรือผ้าอะไรก็ตามสีตามวันเกิดถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์ให้ใช้ผ้าสีเขียวถ้าท่านเกิดวันจันทร์ให้ใช้ผ้าสีม่วงถ้าท่านเกิดวันอังคารให้ใช้ผ้าสีส้มเกิดวันพุธกลางวันให้ใช้ผ้าสีดำเกิดวันพฤหัสบดีให้ใช้ผ้าสีแดงเกิดวันศุกร์ให้ใช้ผ้าสีชมพูเกิดวันเสาร์ให้ใช้ผ้าสีฟ้าและเกิดวันพุธกลางคืนให้ใช้ผ้าสีเหลืองนำผ้านี้มาปูรองก่อน แล้วก็เอาเงินวาง พลังสีของผ้าอันนี้จะช่วยทำให้เงินหมุนเวียนได้ดีขึ้น ผู้ที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวย จะต้องมีเงินหมุนเวียนที่ดีเช้า 8 นาฬิกาจ่ายไป 2,000 8 นาฬิกา 30 นาทีกลับมา 6,000 9 นาฬิกาจ่ายไปอีก 10,000 นะฮะ 11 นาฬิกากลับมา 200,000 เหล่านี้แหละครับจะทำให้ท่านร่ำรวยมั่งคั่งขอขอบคุณที่ติดตามชมครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงและที่สำคัญขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นถ้าถูกใจกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่กดแชร์รักกันแน่ๆไม่เปลี่ยนแปลงก็กด Subscribe ตอนนี้ยอด Subscribe กำลังจะถึงจุด 30,000 ผมเคยสัญญากับท่านไว้ว่าถ้าถึง 30,000 เมื่อไหร่ผมจะจัด meeting พบกับแฟนคลับของผมทุกๆท่าน แต่ก็มีบางท่านแนะนำมาว่า อยู่ต่างประเทศจะไปหาได้ยังไงแจกของดีไหมเอาตอนนี้ผมกำลังต้องการความเห็นของทุกท่านนะครับจะให้แจกของดีหรือว่าจัด meeting ดี ก็เขียนความเห็นลงมาท้ายคลิปนี้นะครับเพื่อยอด Subscribe ถึง 30,000 เมื่อไหร่ผมก็จะทำตามสัญญาขอขอบคุณทุกท่านติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวง แม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้อง SomjateChannel ณ เวียงกำพู